มาดิเป็นไง เลือดสำนี้ อืมเรียบร้อย วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Rov นะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าผมเนี่ยไม่ได้เล่นมานานมากนะครับ คือตอนนี้นะครับผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรใหม่ๆมามั่งนะครับสำหรับ โอ้โหซีซั่นซีซั่น ยี่สิบเออซีซั่นยี่สิบคือผมไม่ได้เล่นมานานมากนะครับ จนจำไม่ได้ครับ โอ้โหเราแบบตัวละครอะไรมั่งก็ไม่รู้นะตอนเนี้ย แล้ว skin อะไรมามั่งก็ไม่รู้เนี่ยตอนเนี้ยโหคือเยอะมาก คือเดี๋ยวนี้ Rov อลังการขนาดนี้ได้เหรอ โอเคนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็จับคู่ได้แล้วนะครับ เมื่อกี้ผมเพิ่งอัปเดตมาเลยสดๆร้อนๆนะครับ ตอนนี้ผมไม่รู้จะเริ่มเล่นจากตัวไหนนะครับ ต้องเริ่มเล่นจากแบบที่เราถนัดสุดนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้โชว์กากให้เพื่อนๆดูนะ โอเคนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่กันใน map แล้วนะครับ ซึ่งผมก็ เลือกวีโร่มานะครับ เพื่อที่จะ มีบ่นกันนิดหน่อยนะครับ ว่าผมทำไมไม่แบนตัวใหม่นะครับ เออ ซึ่งผมไม่รู้จริงๆนะครับว่าตอนนี้ตัวใหม่มันคืออะไรนะครับ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นแคลรี่ใจเย็น อ้าวเฮ้ย เพื่อนเราโชว์โชว์โชว์โหดไปแล้วนะครับหนึ่งตัว เพื่อนต้องแบกเราละอย่างเงี้ยเพื่อนต้องแบก สวยครับ เอาอย่างนี้ต่อสิอย่างนี้ต่อสิครับ ต่อต่อต่อนะเพื่อน ต่อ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 ได้ครับ โอ้โหเขาหนีไปเลยอย่างนี้เป็นไง โอ้แท้งดีมีใช้ไปกว่าครึ่งนะครับตอนนี้ เรียกได้ว่า ตัวแท้งของเราดีนะครับ โอ้อยากได้เทลมากตอนนี้ เราแบบ passive เราจะกลับมาแล้วครับ ขอป้อมก่อนนะแล้วเดี๋ยวพี่จะวิ่งลงไป roam ที่อื่นนะครับ เดี๋ยวช่วยเขาช่วยวูนะครับตีมังกรสัก Abyssal Dragon สักหน่อยนะครับ โอ้โหขนาดวิ่งยัง วิ่งยังโลกกับผมอะเอ้า โอ้โห เน็ตหลุดครับคุณผู้ชมเมื่อกี้เน็ตหลุด จบเลยนะครับ ตอนนี้ต้องเปลี่ยนเป็นเน็ตมือถือนะครับ Wi-Fi ช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้นะครับ พอฝนเข้านี่คอยแต่จะหลุด ดันสวยมากนะเมื่อกี้ เอ้าเราไม่มีใคร เราไม่มีใครมาวะเมื่อกี้ อืม โอ้โหเมื่อกี้ผม ทำอะไรของกูเนี่ย เมื่อกี้คือพลาดมากเลยอะเอออายเลยเมื่อกี้ คือใช้ skill อย่างมั่วนะครับ ulti นี่ใช้อย่างศูนย์เปล่า รู้แล้วจ้าว่าจะเพื่อนได้บวกกันนะ น่าจะตามทันหรือเปล่า ไม่ทันครับ เมื่อกี้ผมกดโล่เพื่อให้วิ่งเร็วขึ้นนะ แต่เนี่ยมันไม่ทันจริง อ้าว เมื่อกี้ผมคิดว่าผมกดโล่แต่มันไม่ขึ้น กดไม่โดน สุดยอดกล้วยทอดสองถุงนะครับ ถ้าใครเคยเล่นฮอนเนต น่าจะเคยได้ยินกันครับ สุดยอดกล้วยทอดสองถุงนะครับ ก็คือ เมื่อก่อนไม่รู้ใครนะครับใน วี อาร์ โซ เนี่ย ภาคดังมากครับ ซึ่งผมก็ ไม่เคยเติมซื้อเลยนะครับ <laughs> ผมเมื่อก่อนสายฟรีตลอดนะครับ เล่นเกมอะไรเนี่ยต้องสายฟรีครับ เพราะว่าต้อง เงินทุกอย่างมันหายากมากนะครับ อุ้ยต้องถอยหรือเปล่า ต้องถอยหรือเปล่าจังหวะเนี้ยโอ้เต็มเต็มเต็ม โอ้ เต็มจริงๆ เอ้าแล้วผมกดเกาะทำไมวะ โอ้ อย่างโลภอะ skill ก็ว่าวเมื่อกี้ ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย ตัวกู จะหนีไปไหน จะหนีไปไหนอีหนู จะหนีไปไหนอีหนู โอ้ยแอตทิกยังโหด จริงๆผมก็จะหยิบมาเล่นนะครับสำหรับเกมเนี้ย แล้วมาทำไมในนี้ เอาเมื่อกี้ผมกำลังจะดันไปนะครับ ไม่เห็นแอตทิกกำลัง warp กลับบ้าน นึกว่ามันวิ่งกลับบ้าน อืม เรียบร้อย ลาดเขาแบบหน้าด้านๆนะครับ <laughs> สุดจริงๆ แต่เราเล่นเกมนะอย่าไปแบบซีเรียสอะไรมากนะครับ โอ้โห โอ้ โอ้โอ้โอ้โห ตาย ตายแน่ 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 อื้อหือตาย ตาย โอ้โห skill ว่าวมาสามรอบแล้ว โอ้ skill โห อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อือหือ อุ้ยพลาดพลาดพลาด เติมทันไหมเพื่อน เติม เติมทันไหม บอก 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 ผมว่าผม first ผมว่าผม first ตายจริงๆด้วย โอ้โห ความผิดผมเอง ความผิดผมเอง ตายแล้ว โอ้โห จะไหวไหมเนี่ย โอ้โห ลิง ลิงเข้าอะไรอย่างนั้น โอ้โห เข้าไปโดนเหมือน เหมือนเข้าไปโดนตีนอะ กับเมื่อกี้ อย่าเพิ่งใจเย็นๆเพื่อน มันเยอะเกิน โอ้โห แล้วผมเข้าไปไม่ถึง เข้าไปไม่ถึงไอ้อะไรวะ แคลรี่ไง โห ต้องกดโล่หนีก่อน โห ไม่ไหวจริงๆตาย ไม่ไหวจริง โอ้แวน แวน อุ้ย แวนน่าจะเก็บได้ครับ สวยครับ การตายของพี่ไม่สูญเปล่าจริงนะ เนี่ย เหมือน นั่น ตาย ผมว่าลิงตายอีกหนึ่งชีวิต เออ ตอนต้นเกมนี่ทำเป็นบอกว่าไม่น่ากลับมาเล่นเลย แต่ พอนี้นี่แม่งแจก ผมไม่อยากจะพิมพ์นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเขาจะหัวร้อน โอ้โหเพื่อน กลางกลาง มากันทุกทิศสารทิศเอ้ยทุกสารทิศอะไรก็ไม่รู้ช่างมันไปก่อนนะตอนนี้ เออเราต้องเดฟบ้านนะครับ เราต้องดิฟต้องเดฟต้องอะไรก็ช่างมันก่อนนะครับ ตอนนี้ ต้องเอาเทลอะตอนนี้ ถ้าเข้าถึงเทลไม่ได้นี่คือ จุกทั้งทีมนะครับ เทลคือ damage แรงมาก อุ๊ย ต้องรีบฆ่านะ เพราะว่าเขาจะ จะรอดไหมเนี่ย จะรอดไหม จะรอดไหมอุ๊ยเราน่าจะเติมได้นะครับ อีกไม่กี่วิเรา จะมี ulti แล้วนะ ตอนนี้ อุ้ย เทลยังไม่ตาย โอ้โห เทลยังไม่ตายครับ อุ้ย ตอนแรกเกมอย่างได้เปรียบอะแต่ทีนี้เรา จะแพ้อะเพื่อนๆ ออกไปก่อน ออกไปก่อน โอ้โห น่าจะได้นะครับ แอททิกน่าจะได้ ยังพอกันอยู่นะครับ ถ้าผมยืนไม่อยู่นี่เมื่อกี้ แพ้แน่นอน ผมบอกเลยว่าลิงไม่มีประโยชน์แล้วครับตอนเนี้ย เพราะว่าเรนดิสเหมือนแก้ทาง แก้ทางไอ้วูคองไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ โอ้โห วิ่งเข้าอะไรอย่างนั้นวะ โอ้โห ไปตายอย่างเดียวเลย จะต้องบอกยังไงวะเนี่ยเพื่อนๆ ใจเย็น เย็นครับ ผมต้องพิมพ์ไปบอกอย่างนี้นะ เดี๋ยวเขาหัวร้อนกัน มาดิ เป็นไง โดนฝั่งเขายั่วยุนะครับ ตอนแรกแม่ง สอนผมอย่างดิบอย่างดีนะครับ วูคอง เลือดสำนี้นั่นนะ แม่งได้ไปเขาแบบทำให้เราหัวร้อนนะครับ ถ้าเราชนะได้นี่ผมจะพิมพ์หยามเข้าไปนะ <laughs> แต่ตอนนี้นี่ชนะยากมาก เพราะว่าทีมเขา carry สองแล้วมัน late แล้ว เรื่องของเจ อืม โอแอททิกไปบูอีกแล้วนะตอนนี้ แต่บูบูได้ดีนะครับ เพราะว่าไปตัด carry เขาหนึ่งตัวนะครับ น่าจะเข้าถึง น่าจะเข้าถึง โอ้โห เจ็บอยู่เหมือนกันนะ สวยครับ สวยเลยนะ สวยเลยนะ คือตอนนี้เราควรจะดันหรือเปล่า นะ เพราะว่าเราตามไม่น่าทันนะครับ อืม เฮ้ย ตายตายพลาดวะพลาดวะ พลาดวะ โอ้โหโอ้โหตายปะตายปะโอ้โห กดโล่ก็ไม่ทันครับ แต่น่าจะคุ้มนะ เพราะว่าเขาตายไปสองนะ ตอนนี้ต้อง เอาแอด ต้องเอาเรนดิสไม่ใช่แอทิก เออ ต้องให้แอทิกเอาเรนดิสนะครับ แต่เรนดิสเนี่ยมีเกิดใหม่นะครับ